ชนะ แต่ยังไม่สุดทาง สี่ ความจริงที่ซ่อนอยู่หลังชัยชนะล่าสุดของลิเวอร์พูล ชัยชนะที่ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคน ความรู้สึกหลังจบเกมล่าสุดอาจบรรยายได้ยาก แม้ทีมจะคว้าชัยชนะมาได้ แต่บรรยากาศโดยรวมกลับไม่ได้เต็มไปด้วยความยินดีอย่างสุดหัวใจ แต่เป็นความโล่งใจที่แฝงไปด้วยความกังขา ชัยชนะ สองศูนย์ ที่ควรจะเป็นเรื่องน่ายินดี กลายเป็นเพียงการพักหายใจชั่วคราว ท่ามกลางเสียงเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทำไมชัยชนะถึงไม่สามารถเปลี่ยนใจแฟนบอลส่วนใหญ่ที่ยังคงต้องการให้ผู้จัดการทีมออกไปได้ คำตอบนั้นซับซ้อนกว่าแค่ผลการแข่งขันในสนาม บทความนี้จะเจาะลึกถึง สี่ ประเด็นสำคัญที่น่าประหลาดใจและน่าขบคิด ซึ่งสะท้อนให้เห็นภาพรวมที่แท้จริงของสโมสรในขณะนี้ได้ดีกว่าสกอร์บนบอร์ด ประเด็นสำคัญ สี่ ข้อจากชัยชนะล่าสุด หนึ่ง ชัยชนะเป็นเพียงการพักรบ ไม่ใช่การปฏิวัติ สิ่งแรกที่ต้องยอมรับคือชัยชนะในนัดนี้ยังไม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนใจแฟนบอล ข้อมูลจากการสำรวจก็ยืนยันเช่นนั้น แม้ว่าชัยชนะจะเป็นเรื่องที่น่ายินดี และเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ แต่สำหรับหลายคนมันเป็นเพียงก้าวแรกที่ดีเท่านั้น ยังห่างไกลจากคำว่าจุดเปลี่ยน ไม่ ผมยังไม่เปลี่ยนใจ มันต้องใช้เวลามากกว่าแค่วันนี้ มากกว่าแค่วันพุธ มันต้องอาศัยช่วงเวลาที่ต่อเนื่องที่เรากลับมาดูเหมือนตัวเอง และเล่นได้ดีขึ้น ความเชื่อมั่นต้องใช้เวลาสร้าง หลังจากที่ทีมเพิ่งผ่านความพ่ายแพ้มาสามนัดติดต่อกัน ชัยชนะเพียงนัดเดียว โดยเฉพาะเมื่อคู่แข่งคือเวสต์แฮมที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มตกอย่างหนัก จึงถูกมองว่าเป็นเพียงการบรรเทาความเจ็บปวดชั่วคราวเท่านั้น ประเด็นที่สอง ปัญหาซาร่าแท้จริงแล้วคือปัญหาตัวสนับสนุน ประเด็นฟอร์มการเล่นของโมฮัมเหม็ดซาร่าเป็นที่ถกเถียงกันมาตลอด แต่การวิเคราะห์ที่น่าสนใจชี้ว่าปัญหาอาจไม่ได้อยู่ที่ตัวซาร่าเพียงคนเดียว การตั้งคำถามง่ายๆว่าทีมดีขึ้นเมื่อมีหรือไม่มีซาร่าอาจเป็นการมองข้ามปัจจัยที่สำคัญกว่า นั่นคือความสมดุลของทีม การมีโจโกเมสยืนเป็นแบ็คขวาในเกมล่าสุด ได้มอบความมั่นคงให้กับเกมรับทางฝั่งขวา และดูเหมือนจะช่วยยกระดับแนวรับทั้งแผง ที่เคยถูกวิจารณ์อย่างหนักให้กลับมาแข็งแกร่งขึ้นได้ ความมั่นคงนี้เองที่ส่งผลดีต่อภาพรวมของเกมทางกราบขวา ไม่ว่าใครจะลงเล่นในตำแหน่งปีกก็ตาม นี่คือมุมมองที่ลึกซึ้งกว่าการตัดสินฟอร์มของนักเตะคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นการมองว่าองค์ประกอบของทีมส่งผลต่อกันและกันอย่างไร ผมคิดว่าการที่โจได้เล่นในวันนี้ ในฐานะผู้เล่นเกมรับโดยธรรมชาติทำให้เรามีความมั่นคงในฝั่งขวาโดยรวมมากขึ้น ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นโมหรือใครก็ตามที่เล่นฝั่งขวา ผมคิดว่าวันนี้เราดูดีขึ้น เพราะมีโจอยู่ที่นั่น ประเด็นที่ สาม ระหว่างชัยชนะของทีมกับความต้องการการเปลี่ยนแปลง ในสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจที่สุดสำหรับแฟนบอลคือ การที่ต้องเลือกระหว่างความต้องการเห็นทีมชนะ กับความปรารถนาที่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งผู้จัดการทีม ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีแฟนบอลบางส่วนถึงกับแสดงความคิดเห็นว่า อยากให้ทีมแพ้ เพื่อที่ผู้จัดการทีมจะถูกปลดออกจากตำแหน่ง อย่างไรก็ตาม นี่คือแนวคิดที่แฟนบอลตัวจริงหลายคนไม่อาจยอมรับได้ เพราะความรักที่มีต่อสโมสรนั้นอยู่เหนือสิ่งอื่นใด ชัยชนะของลิเวอร์พูลคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเสมอ สถานการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความเจ็บปวดและความขัดแย้งภายในใจของแฟนบอลในช่วงเวลาที่ยากลำบากของสโมสรได้ดี มีหลายคนในสัปดาห์นี้ พูดว่าพวกเขาอยากให้เราแพ้ เพื่อที่ผู้จัดการทีมจะได้ไป แต่ผมจะไม่มีวันนั่งตรงนี้ และพูดว่าผมอยากให้ลิเวอร์พูลแพ้ ไม่มีวัน ห้าร้อย เมื่อความดื้อรั้นของผู้จัดการทีมอาจกลายเป็นอคติส่วนตัว โดยทั่วไปแล้ว การที่ผู้จัดการทีมมีความดื้อรั้นในปรัชญาของตัวเอง ถือเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ แต่มีเส้นบางๆ คั่นอยู่ระหว่างความเชื่อมั่นในแนวทาง กับการตัดสินใจที่อาจมาจากอคติส่วนตัว ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากังวล มีการตั้งข้อสังเกตว่าการปฏิบัติต่อผู้เล่นบางคน นั้นดูเหมือนเกินกว่าความดื้อรั้น และอาจเป็นเรื่องส่วนตัวที่ส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจเพื่อประโยชน์สูงสุดของทีม ประเด็นนี้สร้างความกังวลให้กับแฟนบอล เพราะมันบ่งชี้ว่าการตัดสินใจบางอย่างอาจไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของฟุตบอลร้อยเปอร์เซ็นต์ผมไม่มีปัญหากับความดื้อรั้น แต่ผมมีปัญหากับการทำเรื่องที่ส่งผลเสียต่อตัวเอง บทสรุป ก้าวต่อไปบนเส้นทางที่ไม่แน่นอน ปฏิเสธไม่ได้ว่าชัยชนะนัดล่าสุดเป็นเรื่องที่น่ายินดี และเป็นสิ่งที่ทีมสามารถใช้ต่อยอดเพื่อสร้างความมั่นใจได้ แต่ในขณะเดียวกัน ปัญหาพื้นฐานและความกังขาต่างๆ ที่สั่งสมมา ก็ยังไม่หายไปไหน ความเชื่อมั่นที่แท้จริงจะกลับคืนมาได้ ก็ต่อเมื่อทีมสามารถแสดงให้เห็นถึงฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมได้อย่างสม่ำเสมอในนัดต่อๆไป ท้ายที่สุดแล้ว ชัยชนะนัดนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนที่แท้จริง หรือเป็นเพียงแสงสว่างวาบเดียวท่ามกลางความมืดมน สองนัดถัดไปที่จะพบกับซันเดอร์แลนด์และลีดส์อาจให้คำตอบเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้น